ไหม กินไหมจ้าน้องเบนซ์สุดสวยของพี่
โอ้
ฮะ ประกาศอะไรกัน
หัวหน้าห้องยืนค่ะ หัวหน้าห้องรายงานให้ครูฟังนะคะ ว่าใครที่ถูกลงโทษงดแชท
ทุกคน
ไม่รู้
มี
เรา
โฟกัสปะมีพี่แม็ก
ทุกไม่ใช่เหรอ
หกคน
มี6 คนครับยกมือหน่อยยกมือ
ก็พี่หก ก็มันมีกี่คน
ใครถูกงดแชทบ้างที่เมื่อกี้คุยในห้องอะ
ไม่รู้คืองง
ไม่รู้อ่ะ
งงว่าโดนอะไร
มี6คนเมื่อกี้ตกลงกันไว้
ชอบตรงพวกมี
ครูพูดว่าหกคนน่ะแต่ไม่รู้ว่านี่หรือเปล่า
อะไรนะ เนี่ยสองคนไม่รู้
ครู
ไม่ได้ยกมือหรือเปล่าตอนที่ครูให้ยกมือ
ก็
ยกมือแต่ครูบอก
พูดไปเหมือน
งั้น
หกคน
กันไง
โดน
ไม่แต่คือแบบ
งั้นก็ต้องโดนหมดอ่ะ
ไม่แต่คือ
เออสรุปคือไม่ต้องเล่นสักคนจบ
เพราะว่าก็พูดหมดอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อยากเล่นก็ได้อยากเล่นก็เล่น เร็วครูรออยู่
ในห้องมี6คนมีเบนซ์มีโบ๊ทมี พี่มีเบนซ์หญิงมีพี่แม็กมีมาริว5และอีกคนหนึ่งใครที่ยกมือในห้องที่ยกมือ
นับที่มาริวด้วยนะ
พี่แม็ก โจ๊กเกอร์
พี่โจ๊กยกมือปะโอเคเป็น6คนนี้ครับครู
งั้นแสดงว่าไม่ใช่เราสองคน
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะใช่ปะ
มีพี่โบ๊ทมีเบนซ์หญิงมีเบนซ์ชายมีพี่โจ๊กเกอร์
มีพี่โจ๊ก พี่แม็กมาเร็ว
มีมาริวแล้วก็มีพี่แม็กครับ
โอเค ให้หัวหน้าห้องแล้วก็รองหัวหน้าห้องมาตรวจสอบนะคะแต่จริงๆแล้วก็คงจะต้องรู้กับตัวเองเนาะว่าตัวเองถูกลงโทษขนาดไหนขอให้เป็นหน้าที่รับผิดชอบของหัวหน้าห้องและรองหัวหน้าห้องนะคะในการดู
ครับ ได้ครับ
2 วันนี้นะคะของเพื่อนทั้ง6คนค่ะ
ครับได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะขอให้ทั้งสองคน enjoy กับการแชทนะคะ
สรุป อ๋อ
สรุปเหลือแพลวกับพี่โฟกัสใช่ปะคะ
ใช่
ไม่แล้วครับ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เช้าเที่ยงเย็นพอครับครู
มันก็ต้องเด้งไม่หรอว่าเราแชท
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
ราตรีสวัสดิ์ค่ะเออดีค่ะบ๊ายบาย
ฝันดีครับคุณครู
วันนี้ฉันมีนิทานอยากเล่าให้เธอฟังนิทาน
คุณครู
2 วันเลยเหรอครูวันเดียวไม่ได้เหรอ
เรื่องทอทหาร อดทนเวลาเขายืนเขาแนบปืนกลไว้ข้างกาย
มีต่อรอง
ครูงดวันพฤหัสกับศุกร์ไม่ได้เหรอครับ
โอ้ยมันจะเล่ามา
แล้ว
แพลรู้แล้ว
ฉันยอมให้มองว่าร้าย
เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ขณะนี้
ต้องแลกตัวและหัวใจ
ขอให้ทุกคนอพยพออกจากบ้าน
ฟังเพลงดีกว่า
เนื่องจากจานเยอะเกิน
เมียพี่ไม่สู้
สงสารจริงๆเลยไอ้เบนชายมาหัวหน้ากับรองหัวหน้าพอดีเลยไว้ล้างจาน อะไรเนี่ย
เป็นหัวหน้าสั่ง
โอเค
พี่ก็เจ็บ
ได้เว้ย
มันไม่เท่ากัน
เดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวแหก เดี๋ยว น้ำเดือดเกินไป
ใครโหลดเนี่ย
เพลงเกมอะไรคะ
ใครโหลดอ่ะ